สำบายดี เป็นจังไดเนาะ FC เฮาเนาะ กะสิมี FC ถือหลายคนอยู่ดอกเนาะ เข้าไปที่บนล่างเลยนะครับ วันนั้นเนาะ งวดวันที่ 31 นะ 31 เข้าไปที่ 36 แล้วก็ 36 แล้วก็ 664 เนาะเข้าไปที่ 64 46 64 36 63 36 เนาะ นะเข้าไปที่ตัวรองนะครับ พี่น้องป้องปาย เนาะ ก็คือสิมีคนถือหลายอยู่ดอกเนาะครับเนาะพี่น้องป้องปายเขาเนาะ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว เนาะ ก็คือสิมีแห้งในจังน้อยเนาะว่าซั่นซะ นะใครไม่ถูกก็ จบนะครับนะตามกันต่อวันนี้ โอ้ยว่าสิเอาลงตั้งแต่ เมื่อวันก่อนพุ่นละ ติดธุระ ภารกิจหลายโพดพี่น้องก็มองไปเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได เนาะ อ่ะมื้อนี้ สิมาแจ้งสูตรอีกสูตรหนึ่งอีกเนาะ สูตรที่ ให้คลิปแรกมื้อนั้นเนาะมันเข้าแต่63เนาะ มื้อนั้นเข้า63คือว่าโละ ทิ่มไปเลย เอาสูตรใหม่สูตรนี้เนาะ อ่ะสูตรเก่าของเฮากะ มื้อนั้นเนาะ กะสิ ถือว่า เขาไปบนล่างเลย เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นเนาะ นี่เด้ นั่น เห็นไหมสูตรนี้สูตรเด่น เด่นบนลาวแนวทางหวยลาวสูตรใหม่วันนั้นผมให้ นะ ให้วันที่ 31/7/67 เนาะ โอเคนะครับ FC เราเป็นไงบ้างนะครับ สบายดีไหมครับ นี่ไงเข้าไปที่ 3 ตัวเลยนะครับ4 ตัวนะ3 ตัว 4 ตัวเข้าไปที่36ไปที่3เลข3เลข6แล้วก็64นะ พี่น้องป้องปาย36 64เนาะ นะก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้สิมาคำนวณสูตรตัวเก่าให้ก่อนเนาะ สูตรที่มันเข้าบนล่างเนาะ โอเคไหมครับ นะ วันนี้เรามาบวกลบคูณหารกันเลย เนาะ วันนั้นมันเป็นเลข0เนาะ เป็นเลข0 0ไม่มีค่าเราต้อง เอาเลข9กับเลข4มาบวกกันนะครับ นะ0ไม่มีค่าอะไรนะครับ0บวก5 5บวก0ได้5 5บวก0ได้5 5มาลบให้1ได้4 5 6นะ วันนั้น โอเคนะครับ9มาบวกให้4ที่จริงแล้ว9บวกให้4บวกให้0นะ0ไม่มีค่าอะไร เราต้องเอาเลข4บวกกับเลข9ได้เลข3 4 5ออกไปที่3 6 6 4นะครับ โอเคนะครับอ่ะวันนี้เรามาคำนวณกันเลยนะครับ เนาะพี่น้องป้องปาย ผมจะจับคู่ให้เลยนะครับวันนี้นะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าเป็นวันหวยออกแล้ววันนี้ เอา FC เฮากะ จังเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ6บวกให้4 6บวก4 4บวกให้6หลักหน่วยบวกหลักร้อยนะครับ6บวก4 4บวก6ได้เลข0นะเลข0ลบ1ลบ1ได้9เรามาได้9นะครับ อ่ะตั้งเลข9บวกไป2ครั้งนะครับ ไปที่ละครั้ง9 0แล้วก็เลข1นะวันนี้มา9มา0มา1โอ้โห เนาะอ่ะจะเป็นยังไง เรามา ดูกันเลยนะครับเอาสูตรที่2 6บวก3 3บวก6 6บวกให้3ได้9แน่ มาได้เลข9อีกแล้วพี่น้องป้องปาย บวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่มไปนะครับเอา จะเป็นเลขเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้เรามาดูกันเลยเนาะ ผมจะจับคู่ให้เลยนะครับ จับคู่ให้มี901แล้วก็สูตรที่2ได้9ได้0ได้1เอา เลขตัวเดียวกันเลย มาจับคู่ให้เลย จะให้บนล่างหรือเปล่าเนาะตัวนี้เนาะ บนล่างบนล่างน่าจะเป็น บนล่างนะ2ตัวบนอ่ะเอา2ตัวบนดีกว่า เนาะ2ตัวล่างผมจะให้ไปอีก9ชุด อ่ะ ชุด2ตัวบนเด่นไปที่มา เด่นไปที่9 0 1มา901แล้วเด้อพี่น้องพ้องปลายเด้อ 901นะ จะมี เลขมันมา เอา ตัวที่มันมาเนาะ901 901มา6ตัวนะครับ ผมจะมาจับคู่ให้วันนี้นะครับพี่น้องปองปาย อ่ะ2ตัวบนนะครับ นะจะมาหรือเปล่า2ตัวบน901เนาะ มาเลยนะครับ901 99 00 11นะ90 10 90 10 09 09 90 10 09 90 09 90 91แล้วก็19แล้วก็01มา9ชุดนะครับวันนี้นะ9ชุด2ตัวบนจะมาหรือเปล่า เนาะ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับวันนี้เลข9เลข0แต่ที่แน่ๆเลข0เลข1นะวันนี้นะ ที่ผมชอบวันนี้เป็นเลข0นะครับ ผมบอกตรงๆเลย0วันนี้นะไม่แน่ไม่นอนนะครับ นะผมพูดได้แค่นี้นะ อ่ะ ก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเอาถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดนะ ไม่ชอบก็มองผ่านไม่ได้ว่า กันนะครับ โอเคนะครับ 0กับ1 1กับ0นะ มา0มา1วันนี้ แต่ที่แน่ๆนะ ถ้ามันจะมาวันนี้มาเลข9กับเลข0นะเลข1อาจจะนะ อาจจะไปอยู่ที่ หลักแสนหลักหมื่นก็ได้นะ เอา9กับ0ครับวันนี้ เจอกันเย็นนี้นะครับ นะ เลข9เลข0ระวัง99นี่00 09เอา4ชุดพอเอา4ชุดนะ4ชุด4ชุดพอไหมเอ่ย พอไหม ไม่พอ เอา5ชุดพอละ มา เรามาดูกันเลย นะ เลขวิ่งวันนี้ เลขวิ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับ วันนั้นผมให้เลขวิ่งนะวิ่งรูดเลข5เลข6แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างผมให้ วิ่งไปที่เลข1เลข2นะครับ เอาเลข9เลข0วิ่งรูดแล้วครับเลข9เลข0เนาะ จะเด่นไปที่00 09 09 91เอา มา รอง 19 91 แล้วก็ 09 90 เอา ตัวรองนะครับ เด่น 99 90 00 ชอบ 00 นะผมชอบนะ 00 ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เป็นเลขเบิ้ล 00 หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ เนาะ แต่ไอ้ที่เลข 1 นี่นะถ้าใครชอบก็ จัดไปเลยนะไม่ว่ากัน ไม่ชอบก็ผ่าน โอเคนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าไปบนล่างงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่31นะ แต่วันนี้มันมา901นะบน สูตรที่1สูตรที่2มา เหมือนกันเลยนะครับ มาดูสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ นะ สูตรใหม่มาแล้ว ผมจะจับคู่ให้เลย สูตรใหม่ มาสูตรใหม่มาแล้วครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ นะ เอาเริ่มต้นจาก914324นะ สูตรที่2เป็นสูตรใหม่ๆนะครับสูตรที่2นะ ตัวนี้เป็นสูตรเก่า ตัวนี้เอาเลข4ลงมาเลยนะครับมา ผมจะจับคู่ให้เลยนะครับ ผมจะคำนวณให้ดู914324 3บวก4 4บวก3ได้7ได้7 7ลบ1ได้6ได้7ได้8นะครับ เอาเลข4ออกมาเลยนะครับ4มาตั้งเลยครับ4 5 6มาเอาสูตรง่ายๆเลยนะครับไม่ปวดเสียนนะครับ นะ ผมไม่อยากให้ FC ปวดหัวนะครับปวดเสียนนะครับบอกตรงเลย เนาะขอโทษทีนะครับ นะ งวดถัดไปนะครับ ออกไปที่048 048 มา0บวก8 8บวก0ได้เลข0ได้เลข8 8มาลบให้1ได้เลข7เลข8เลข9เอาเลข5ออกมานะครับเอา5มาตั้งเลย5 6 7นะครับ งวดถัดไปเลขที่ออกก็คือ75 075นะครับ ออกไปที่ ข้างบน เนาะ2ตัวบน มา งวดถัดไปนะครับมีอะไรบ้าง0บวก5 5บวก0 0บวกให้5ได้เลข5ลบให้1คงที่ ได้4บวกเพิ่มครับได้5บวกเพิ่มไปได้6เอาเลข4ออกมานะครับสูตรที่2เลข4เลข4ออกมาเลยนะครับ4 5 6นะครับ นี่คือสูตรใหม่นะครับผมคำนวณ ที่ผ่านมานะครับมันออกเป็นอย่างไปอย่างนี้นะครับ เลขที่ออกก็คือ46สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตร บนล่างนะครับ นะ ถ้าใครชอบข้างบนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่าน มา วันนี้วันที่2เนาะ6บวก4 4บวก6ได้เลข0ได้0ครับ0ลบ1ได้9บวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่มไป เอาเลข3ออกมาเลยครับ3 4 5มา ได้เลข5 3 4 5สูตรที่1ได้901นะ ผมจะจับคู่ให้เลยวันนี้ จับคู่ให้สูตรที่2นะครับสูตรที่2 สูตรที่2จะเป็นบนล่างนะครับ นะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่นะครับ เลขเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ เป็น9กับ0นะ มา9มา0มา1เอา3 4 5ดีกว่ามั้ง3 4 5เอา3 4 5เอา3 4 5 3 4 5จับคู่ให้เลยนะครับ ผมจะจับคู่ให้เลยวันนี้ นะเลขที่มาในวันนี้มี9 0 1 3 4 5 9ชุดนะครับ39 30 31 49 40 41 59 50 51มา เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวไหน จะเด่นตัวไหน จะมาในวันนี้ นะ ในวันนี้นะครับเลข4เลข3จะยังอยู่กับเราไหม นะ จะยังอยู่กับเราหรือเปล่าเนาะ ชอบเลข3แล้วก็เลข4นะครับ นะ วันนี้ ดูกันเอาเองนะครับ ถ้าใครชอบหมด9ชุดก็ จัดไปนะครับ เด่น39 49 30 40นะครับ ตัวเด่นนะครับ รอง 59 50มา ตัวเด่นนะครับ ตัวรอง59 50ดูกันครับ สูตรที่2นะครับสูตรเด่นสูตรใหม่นะครับ นะสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่เนาะ จังเบิ่งกันเนาะ สองทุ่มครึ่งเจอกัน นะ สองทุ่มกว่าๆเรามาเจอกันลุ้นช่วยกัน นะ วันที่2สิงหานะครับ /8/67มา เย็นนี้เรามาลุ้นช่วยกัน ว่าจะมาหรือเปล่า นะ ว่าจะยังอยู่กับเราหรือเปล่าเลข3เลข4เนาะ แต่ที่แน่ๆเลข0นะครับมาเยือนเรานะวันนี้นะครับ เลข0นะครับยังไงก็ต้องมานะครับวันนี้นะ ผมแน่ใจเลยนะครับว่าเลข0ต้องมาแน่นอน นะครับ เลขวิ่ง เลข3เลข4อยากวิ่งตัวไหนก็วิ่งนะไม่ว่ากัน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับนะ หวังว่างวดที่ผ่านมา คงจะมี FC โดนเยอะนะครับ เข้าไปที่36แล้วก็64นะบนล่างโดนไปหมดเลยนะครับพี่น้องป้องปาย นะวันนี้เรามาลุ้นช่วยกัน เนาะ จากไหนก็ยังหักคือเก่าเด้อพี่น้องป้องปายเด้อ ยังหักคือเก่าเนาะ พี่น้องเอ้ย จังใดจังใด อ้ายกะหักคือเก่า โอ้อยากร้องเพลงเด้พี่น้องปองปายเอ้ยเมียเพิ่นก็นอนอย่างอยู่ อ่ะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ FC ทุกคนเนาะ ลงที่กลุ่ม ที่กลุ่มก็คือที่ถือเลยเนาะกลุ่มก็ได้ นะ ให้เลขตัวเดียวกันหมดเลย เนาะโอเคนะครับขอบคุณครับ